ค่ะ สบายดีค่ะทุกคน <laughs> ทักทายนะคะ ก็นี่มาเบิงค่ะทุกคน ดูลูกสาวค่อย สิไปเบิงฮอแม่นบ่ไอริน อือหือ แต่งตัวแบบเต็มค่ะ สิไปเบิงฮอเพราะว่าอยู่ฮอเอ่อห้องอยู่ใกล้กับไออะไรนะตชดค่ะทุกคน ก็เลยแบบว่ามีฮอลงมาบ่อยขนาดเลยน้องอลินก็ได้ยินเสียงก็อยากไปเบิ่งค่ะทุกคน <laughs> ก่อนที่ไปเบิ่งนะนางก็ได้แต่งชุดแบบจัดเต็มค่ะทุกคน เพราะว่าเพิ่นมาจอดเนาะมาจอดมาจอดแต่เมื่อเช้านี้ ตอนนี้ก็สิพาไปเบิ่งน่าจะยังบ่ขึ้นมั้งนี่ เพราะว่าเพิ่นลงมาเนาะเดี๋ยวสิพาไอรินไปเบิ่ง
ดู
<laughs> คุณน่ะโอ้โห แต่งชุดหยังคะ
เป็นชุดทหาร
แต่งชุดทหารอือหือกำลังต่อหยังนี่หึ
กำลังต่อหมุนหมุน
ต่อหมุนหมุนเลย ไปดูฮอเอาเอาน้องไปด้วยปะเอาน้องไปด้วยเนาะใส่น้องอยู่ใส่นี่ไออุ่นไออุ่นจ้ะอาจุ๊บจุยจุ๊บจุยไอสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้าเอาเอาเอาสวัสดีดุงดิงดุงดิงดุงดิงอะดุงดิงดุงดิงอะเบิงหยังนะอะเบิงหยังว้าโอ้อีละเบิงหยังลูกอืมอีละเบิงหยังหือเฮ้ยมือน้อยๆนี่มือน้อยๆนี่หนูพี่อลินต่อนะ นอนเล่นไออุ่นนอนเล่นเนาะไออุ่นนอนเล่นเนาะเออเดี๋ยวพี่อลินจะไปดูฮอใช่ไหมคะไปเดี๋ยวแม่พาไป เดี๋ยวไปดูฮอมาแล้วมากินข้าวเนาะลุงเนาะโอเคไหมโอเคเนาะไปเดี๋ยวกลับมาต่อใหม่ เดี๋ยวค่อยกลับมาต่ออีกเดี๋ยว
ทุกคนเห็น
เดี๋ยว เออเดี๋ยวกลับมาเล่นเอาเก็บไว้ก่อนเอ้า <laughs> ฮัดชิวเลยเอ้ย
แม่หนูบอกได้ไหมแม่หนูบอกแม่ไม่อาบน้ำ
ว้ายอาบแล้วเนาะไออุ่นล่ะอาบหรือยังไออุ่นนะฮะไออุ่นอาบหรือยังเนาะอุ่นเนี่ยไออุ่นก็อยากไปดีใจไหมนะ
ดีใจ
โอ้ดีใจไปเร็วเดี๋ยวฮอขึ้นก่อน <coughs> เดี๋ยวฮอกลับไปก่อนไม่ได้เห็นจ้อยโอ้โหอันนี้ตั้งไว้นี่แหละลูกอืมโอ้เก็บไว้ก่อนแล้วค่อยมาต่อใหม่เหรออืมว้าว
ทุบไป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 
โอ้ไม่ต้องทุบมันดอกอืม อ่ะเร็ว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 เดี๋ยวฮอไปเอาแดดออกมาแล้วต้องกางร่มแน่ๆเลย กางร่มไปเลยเนาะ <laughs> อืมไปเวียงด้วยฮอนเป็นสีอย่างเนาะ
มันสีเทาสีเทา
เออ สีเทาหรือสีดำหรือสีขาวมา เดี๋ยวไปดูไปแล้ว อ่า เดี๋ยวไปเบิ้งเนาะว่าฮอนเป็นสีอย่างอลินวะเนาะแมนวาลิน เออ ปกติก็สีดำหรือสีออกเขียวๆอะไรค่ะทุกคน สีขาวมีบอยลินสีขาว
ไม่มี
ไม่มีเหรอ เออไปไปเบิ้งปะ
กบ
ไหน
ไปไหม
ไปเปล่า
ขึ้นเครื่องอ่ะ
ไปหรือเปล่า
เดินไปเลยหนูขอขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
ไหนเครื่องอะลูก สีขาวเลยเนาะไอรินเนาะ
หนูทำอะไรวะ
เอ้ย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 
คือยิ้มแต่ละ
ให้ยายอุ้มไหม ยายอุ้มไหม
มาให้ยายอุ้มไหม
ให้ยายอุ้ม
เด็บเงาๆนะ
<laughs> เล็บยาวได้ ยาวไวขนาด เอ้ยลินดูฮอ อืม คุยกันเนาะ โอ้สีขาวเลยลิน เห็นไหมลินเห็นหรือยัง ดูเนาะ สวยไหมนี่ สวยไหม
คือสิจิกหูดังตัวเองเนาะนี่เนาะเป็นห้อยนี่
ค่ะ
กำมับอะ
มาระบอทหารน้อย ฮะ โอ้ย ได้รองเท้านักเรียนแล้ว เอาวางลง วางไว้ปะ เออ โอ้ ร้อนแล้ว ปิดประตูใช่ อ่ะ มามามาบัดนี้มาดูซิได้อะไรมาเนี่ย ฮะ
ได้กล้วย
ได้กล้วยมาด้วย ทหารน้อยได้กล้วยมาด้วย ยายเอากล้วยให้เนาะ ซื้อขนมร้านยาย ยายเอากล้วยให้เลย เออ เอาวางไว้ดี
กล้วยเยอะด้วย
ๆ กล้วยเยอะด้วย <laughs> มีนมด้วย โอ้ว้าว สองกล่องเลยเหรอ อันนั้นของใคร เออ เอาแค่นั้นพอลูก ตัวนั้นไม่ต้องออกมาหรอกลูก อันกล้วยเหมือนกัน หืม
เบเบ
หืม อ่ะ ไอฮอเป็นสีอะไรลูก
ที่สีขาว
โอ้ เป็นสีขาวสวยไหม
สวย
สวย ไอรินอยากขึ้นเลยเหรอ ไอรินอยากขึ้นฮอเลยเหรอลูก
ไม่หนูกล้าดู
ฮะ
หนูอยากดู
อยากดูเฉยๆเหรอ นึกว่าอยากขึ้น โอ้ ไออุ่น สงสัยไออุ่นจะหิวแล้วบ้างเนี่ยไออุ่นก็ได้นะ อู้อู้ หิวหรือเปล่า
แม่หนูทำเหมือนแม่
อ๋อทำเหมือนแม่ นั่งเหมือนแม่นะ <laughs> อู้น้องหิวนมแล้ว
แม่แกะ
น้องหิวนมแล้ว อ่ะ bye bye กันค่ะ bye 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 กัน
ดู ดูดูดู
bye bye จ้าสวัสดีค่ะกัน
ดู
สวัสดีค่ะ สบายดี <laughs> สบายดีค่ะทุกคน เดี๋ยว เอา น้องกินนมก่อนเนาะไอรินเนาะ วันนี้ไอรินก็ไปดูฮอนะคะ เห็นฮอสีขาวเลยเนาะ <laughs> bye bye ค่ะทุกคน ไออุ่น bye bye ดิ bye bye ไออุ่นกินนมกินมือ <laughs> ไปแล้ว bye bye